ค่ะ
ฬุราค่ะวันนี้ได้รับรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมาก อันนี้เป็นรางวัลแรกของหนูเลย
ค่ะ สำหรับอันนี้คือรางวัลแรกในชีวิตเราเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะในชีวิตเราเลย ดีใจแบบตื่นเต้นจนน้ำตาจะไหล
เห็นเมื่อกี้เหมือนมีแบบว่าญาติพี่น้องเรามาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะใครมาร่วมแสดงความยินดีกับเราในวันนี้คะ
มีแม่แล้วก็ป้าค่ะสองคน แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับมาด้วยค่ะ
คุณแม่กับคุณป้าได้พูดอะไรกับเราไหมคะหลังจากที่รู้ว่าเราได้รับรางวัล
คุณแม่กับคุณป้าก็ยินดีและดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็ยังตกใจอยู่เลยค่ะว่ามีชื่ออยู่ใน นี้ด้วย
วันนี้ก็ถือเป็นประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วมีอะไรอยากจะบอกทั้งแฟนคลับแล้วก็คุณแม่แล้วก็คุณป้าไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนหนู แล้วก็อยากให้สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็อีก2เดือนนะคะ จะมีซีรีส์ใหม่เข้ามาอยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เรารับรางวัลสาขาอะไรคะ
สาขาพระพิฆเนศ
สาขา ดาวรุ่ง
ดาวรุ่ง
สาขาดาวรุ่งดีเด่น
แล้วก็ถือว่าแบบว่าเป็นดาวรุ่งที่เป็นที่น่าจับตามองแฟนคลับก็เยอะเนอะตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ผลงานก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ อยากให้ทุกคน ตามด้วยนะคะ อีกประมาณ2เดือนก็เปิดกล้องแล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นแนวไหนอะไรยังไงซีรีส์เรื่องใหม่
ยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่แค่อยากจะบอกว่ารับ character เป็นเจ้าหญิงค่ะ
อืม
ผลงานที่ผ่านมาของเราที่ทำให้เรามาได้รับรางวัลในครั้งนี้เป็นผลงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง
กับเรื่องนางนาคพระโขนงช่อง3ค่ะ แล้วก็จะมีภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสั่งตายค่ะ
รับบทเป็นอะไรคะ
นางนาคพระโขนงรับบทเป็นบ่าวของพี่หอมค่ะ แล้วก็มนต์ดำสั่งตายนะคะ รับบทเป็นเบลเป็นนางเอกค่ะ
ค่ะตอนนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังติดตามเราบ้างไหมคะว่าโอเคให้ติดตามผลงานเราต่อไปแล้วก็ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับนะคะ ฝากติดตามผลงานหนูหนูจะสร้างผลงานขึ้นมาให้พี่ๆได้ติดตามตลอดเลยนะคะ อีก2เดือนก็จะมีเปิดกล้องซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วนะคะ รับบทเป็นเจ้าหญิงค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับ
เราไปติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทาง Instagram และ Facebook ได้เลยค่ะ Instagram นะคะ t.luraa Facebook lurachansri ค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ สวยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูป